สวัสดีค่ะ การอยู่ด้วยกันต้องลดทิฐิมานะของตน เราต้องฟังนะคะ ถ้ามีเหตุผลเราก็ต้องยอมรับ เพื่อให้เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข และมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แพ้ให้เป็น ในที่นี้คือการยอมให้คนอื่นบ้าง ยอมเห็นด้วยบ้างในบางครั้งกับความคิดเห็นคำพูดของคนอื่นที่เราไม่เห็นด้วยเลยสักนิด เพราะมันเนี่ยจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราและเขาเนี่ยดำเนินไปด้วยดี ไม่มีเคืองใจต่อกันค่ะ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่ง เราและเขาต้องมีเรื่องเกี่ยวข้องกันและช่วยเหลือกันและกันอีกค่ะ ลองเปิดใจยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นที่แตกต่างจากความคิดเห็นของเรา ถึงเราจะไม่ชอบไม่เห็นด้วยหรือขัดกับสิ่งที่เราคิดก็ตาม แต่เมื่อความคิดนั้นนะคะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับเราหรือใครๆนะคะ เป็นเพียงความคิดในมุมมองของเขาที่อาจจะไม่เหมือนกับของเรา ซึ่งเช่นเดียวกันนะคะ กับความคิดของเราเนี่ยที่ไม่อาจจะเหมือนของเขาด้วยเช่นกัน ถ้ายอมรับ รับฟัง ใส่ใจและคิดตามแล้ว เราก็อาจจะได้แนวคิดใหม่ๆ หรือมุมมองใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาเป็นความรู้ของเราก็ได้ค่ะ ความคิดของเราไม่จำเป็นจะต้องถูกเสมอ และความคิดของคนอื่นก็ไม่ได้ผิดไปเสียหมด ตัดความรู้สึกที่ว่าความคิดฉันถูก และความคิดของฉันต้องชนะเลิศออกไปก่อนค่ะ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของเขา ถึงจะไม่ถูกใจอย่างไรนะคะ ก็ต้องฟังให้จบก่อน อย่าเพิ่งตัดสินความคิดของเขาว่าผิด อย่าคิดแต่จะเอาชนะสิ่งที่เขาคิดด้วยการบอกหรือคิดว่ามันผิด พร้อมกับยัดเยียดความคิดของเราให้เขา แล้วหวังให้เขาเชื่อ เขาไม่เชื่อเราหรอกค่ะ เพราะขนาดเราเองก็ยังไม่เชื่อความคิดของเขาเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วเขาหรือจะเชื่อเราได้ แพ้ให้เป็นไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับความคิดและการกระทำของคนอื่นบ้าง หากมุ่งแต่จะเอาชนะเขาด้วยความคิด คำพูดและการกระทำไปเสียทุกครั้ง เราก็ไม่มีทางที่จะชนะได้ มีแต่จะเป็นการสร้างความขัดแย้ง ทำลายความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน สร้างสถานการณ์ด้านลบให้เกิดขึ้นระหว่างเราและเขาอยู่เสมอ คนที่มีความอยากเอาชนะคนอื่นย่อมเป็นคนที่ไม่สามารถเอาชนะใจใครได้เลย เขาอาจจะชนะด้วยคำพูดที่เฉียบแหลม เอาชนะด้วยการกระทำที่เหนือกว่า แต่ภายในความพ่ายแพ้ของผู้แพ้ ย่อมมีความเกลียดชังและรอวันเอาคืน แพ้ให้เป็นในบางเรื่องไม่จำเป็นจะต้องชนะไปเสียหมด เลือกชนะในเวลาที่เหตุและผล เอื้ออำนวยและเขาคนนั้นพร้อมที่จะรับฟัง แต่อย่าเอาชนะเพราะอารมณ์ อยากเอาชนะ อยากฟาดฟันเขาให้ย่อยยับ หรือบังคับให้เขาต้องยอมเชื่อฟังเรา เพราะจะไม่มีสิ่งดีใดๆเลยเกิดขึ้น นอกจากความรู้สึกด้านลบ ที่จะพัฒนาให้กลายเป็นความเกลียดชังไปอีกนาน แพ้ให้เป็นไม่ต้องเป็นผู้ชนะไปเสียทุกเรื่อง แพ้เพื่อให้คนอื่นได้ชนะบ้าง เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีดังเดิม หรือพัฒนาเพิ่มขึ้นในชีวิตของคนเรา บางทีก็ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันเพื่อให้เรื่องราวกระจ่างแจ้งชัดในทุกเรื่อง ถอยสักก้าวคลื่นลมจะสงบ เพราะน้ำที่ใสสะอาดเกินไปจะไร้ปลา คนที่ชัดเจนและตรงเกินไปในทุกเรื่อง ไร้เพื่อน ทะเลาะกับคนในครอบครัว ต่อให้ชนะความผูกพันก็หมดไป ทะเลาะกับคนรักต่อให้ชนะ ความรักก็จืดจางไป ทะเลาะกับเพื่อนต่อให้ชนะ มิตรภาพก็สูญหายไป ทะเลาะกันเพราะเหตุผลที่เสียหายก็คือความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดคือตนเอง สีดำก็คือสีดำ สีขาวก็คือสีขาว ให้โลกเป็นผู้พิสูจน์เถอะ วางอคติและความยึดติดของตนลงเสีย คุณก็จะกลายเป็นคนที่ใจกว้างขึ้นมาในทันที ลองปิดตาเสียบ้าง ในบางครั้งเพื่อระวังจิตไม่ให้มันหวั่นไหว ลองไม่ฟังเสียบ้าง ในบางทีนะคะ ย่อมจะดีกว่าพูดบ่นเหมือนคนบ้าปิดหูปิดปากให้สนิทและปิดตา เพื่อป้องกันปัญหามากวนใจค่ะ จบไปแล้วนะคะกับข่าวสารสาระดีๆในวันนี้นะคะ ไม่พลาดข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ